ไม่ได้นอนแล้วยันเช้า7 วันเนี่ยสวดมนต์ ต้อง เขาจะเอากูไปแน่ไว้ดูท่าทาง เอากูไปแน่ไว้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราก็ไม่ลาสิ
ครับ
อืม
อ๋อ
แล้วเข้ามาเขาบอกว่าให้บวชต้องบวชเลยหรือว่ายังไงอะครับ
ไม่ได้บอกมารับอย่างเดียว
ไม่ได้บอก
อ๋อ
มารับอย่างเดียวเลย
เออเขาก็จะ
วิธีแก้ก็คือเราก็ไม่ลาไม่ลา
วิธีแก้ ก็เราก็ไม่ได้ลาดิพอไม่ลาปั๊บเขาก็ไอ้ห่ามันยังไม่ลาแล้วจะไปรับมันยังไงก็มันขอไว้แล้วไงมันขอไว้
ก็ถือ ครับ เอาไป เอาไปไม่ได้แล้ว
อืม
ก่อนนะให้ลาก่อนนะ เรามานึกเฮ้ยไม่ต้องลา ไม่ต้องลาดีกว่าวะเราก็ทำไม่รู้ไม่ชี้เลยไม่ลา
อืม
ครับใช้วิธีแก้เรา
ใช้วิธีแก้คือไม่ลา
ครับ
อืม
เพราะพันผ่อนก็ไว้
ครับ
ขอลาแม่พ่อแม่ก่อน
ครับ
แล้วเราถึงก็มารับนะโอ้ทีนี้ก็คงต้องอยู่นานเนี่ย
ครับ
อืม
ไม่ลาสักที แต่ก็
ยาว
แล้วก็อยู่ยาวมาแล้วทีนี้ไอ้ปีทำตัวนี้มาอีกเนี่ยมาอยู่ถ้ำเนี่ยเราก็นึก
ครับ
ทำไมรับปากก็เดี๋ยวจะยุ่งอีกอะเนี่ยทำไมรับปากก็จะยุ่งเนี่ยแล้วทีนี้ไม่รู้จะผัดผ่อนยังไงอ่ะ
ครับ
ก็ผัดผ่อนอย่างเดียวว่าเอาเป็นว่าถึงเวลาก็แล้วกัน
อืม
ครับ
เนาะ
ครับ
ผัดผ่อนว่าถึงเวลาเดี๋ยวจะมาให้
อืม
ครับ
เนาะตอนนั้นเองแล้วก็พอหลังจากนั้นเขาก็เงียบไปแล้วก็
อืม
ครับ
เราก็สบายดีอยู่สุขสบายดี ก็พยายามลืมแต่มันก็ลืมไม่ได้เพราะมันอยู่ในเนี้ยติดอยู่ในใจเราตลอดเลยโอ้ทำ
อืม
ก็ทำงานเอื่อยไปเลยเป็นทหารสุขสบายดีอยู่ซ่อมสร้างรถทหารเป็นเจ้าหน้าที่ทหารด้วยโอ้ทำงานสุขสบายเนาะเพื่อนฝูงก็เยอะแยะพ่อแม่ก็อยู่เยอะแยะยังไม่มีครอบครัว นี่คืออาการจะ
หลวงตาเป็นทหารเป็นมาระหว่างเป็นทหารเนี่ยก็ไม่มีอะไรหลังจากที่เขาจะมาเอาไปแล้วเนี่ยก็เป็นทหารเป็นอะไรใช้ชีวิตปกติใช่ไหมฮะ
เป็นได้สิ ไม่ มี ปกติเลยสบาย
ไม่มีการ
สุขสบาย
อ๋อ
ยุ่งเลย
ดีมีแถมดีกว่าชาวบ้านเขาอีกเนี่ยเป็นทหารที่ดีกว่าชาวบ้านเขาอีกมันคือเพื่อนฝูงรักใคร่ชอบคอดีไม่มี
เออ
ครับ
ขัดสนอะไรเลย
แล้วยังมามีคนมาตามมาอยู่ถ้ำอีกไหมครับไม่มีแล้ว
ก็ตามครั้งนั้นครั้งเดียว
อ๋อครับ
อืม
มาตามครั้งนั้นครั้งเดียวแต่ทีนี้ ก็ นึกอยู่ว่า เขาก็คงจะหาวิธี
พระอาจารย์สอบถามได้นะ
เขาก็คงหาวิธีว่าเขาก็คงจะมองเราเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้ามันนั่งทำงานอยู่ตรงที่เก่าตรงเนี้ย มันก็คงไม่ไปไหนนะ
<laughs>
เอาน่ากลัวจะต้องหาวิธีย้ายมันไปอยู่ที่อื่น
อืม
เนาะ
ครับ
ย้ายไปอยู่ที่อื่นเนี่ยมันจะได้เปลี่ยนจากที่ทำงานมั่ง
ครับ
มันจะได้ไปไกลจากพ่อจากแม่มั่ง นะหาวิธีอย่างนั้นเขาคงคิดหาวิธีอ่ะ ก็เลยมีเพื่อนที่อยู่ในกรุงเทพ
น่าจะเป็นการขยับ หลวงตามาแล้วตอนเนี้ยเนาะ
ใช่ก็
อ่า
ไม่ได้เจอกันมาตั้ง10 ปีอยู่ย้อนดีขึ้นดีก็โทรศัพท์มาหาโทรศัพท์อย่างนี้เมื่อก่อนไม่มีมีแต่ขึ้นทหาร
อืม
ครับ
โทรมา
อืมครับ
ก็โทรมาเพื่อนฝูงสบายดีเลยอย่างงู้นอย่างนี้คุยชวนคุยดีบอกเพื่อนไปอยู่ด้วยกันกรุงเทพดีกว่า เอาเราก็บอกเราอยู่นี่ <laughs> เราก็สบายดีเราอยู่นี่เราก็สบายดีแต่เพื่อนอยากให้ไปอยู่กรุงเทพ
ครับ
ไม่ขัดใจเพื่อนเพื่อน อยากให้ไปอยู่กรุงเทพก็ได้แล้วแต่เพื่อนนะแต่เพื่อนต้องหาวิธีเอาไป การที่เราจะไปนะเราคงไม่ไปเพราะเราขี้เกียจไปคุยกับผู้ใหญ่ไปขอผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องขอนายเขาใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วผู้ใหญ่เขาจะว่าอะไรจะไปไหนนะอยู่ที่นี่มันก็ดีแล้วเนี่ยมันสุขสบายดีแล้วจะอะไรก็เนี่ยทหารมันอยู่ที่ไหนมันก็เงินเดือนเท่ากันนะ อยู่ตรงนี้ก็เท่านี้ไปอยู่ตรงนู้นก็เท่านี้มันก็เท่านี้ขั้นไหนก็ขั้นนั้นใช่ป่ะ
อืม อืม ครับ
มันไม่ใช่บริษัทนะถ้าบริษัทนี้ไปอยู่ที่นี่มันได้เป็นหมื่นนะ
ครับ กระโดดขึ้นไป
มันโดดไงมันโดดไอ้นี่ไม่โดดนะยังไงก็ไปยังไงก็ต้องไปอย่างนั้นนะแล้วก็เอาไม่เพื่อนแล้วแต่เพื่อน ก็เพื่อนเขาก็อีกประมาณ2 ปีจากที่คุยโทรศัพท์นะแล้วก็หายเงียบไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลยไม่ได้คุยอะไรอีกเลยครั้งคุยครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วก็หายไปอีก2 ปีมีคำสั่งมา
อ๋อ
มีคำสั่งให้ไปอยู่สนามเสือป่า
ครับ
มีคำสั่งไปอยู่กำลังพลที่สนามเสือป่าถึงได้ไป
ครับ
เนี่ยถึงได้ย้ายไป
อ๋อ
เขาโอนเงินเดือนไปเรียบร้อยหมดเลย
เพื่อนเขาก็ไปเดินเรื่องเลยนะ
ก็เพื่อนเขาไปเดินเรื่องเขาไปอะไรต่ออะไรเขาเรียบร้อย
ครับ
ก็แต่ทีนี้ไอ้ตอนที่เราไปเพื่อนมันก็ลาออกไปตั้งปีนึงแล้ว
อ๋อ
ก็ลาออกไปแล้ว เพื่อนนะลาออกไปแล้วแต่เราไปเนี่ยก็ไม่เจอเพื่อนแล้ว
ครับ อืม
ดูเราไม่เจอเพื่อนทีนี้ไป ทำงานอยู่ในกรุงเทพก็สุขสบายดี เนาะไปปีแรกๆก็สุขสบายดีรถลาอะไรต่ออะไรก็ไม่ติดอยู่ๆไปอยู่ๆไปรถมันติด รถติดไปก็เช้าออกแต่เช้าเนาะ ตี 5:30 ตี 5เนี่ยต้องออกแล้วพร้อมเดินทางเนาะเย็นก็ ลงกลับถึงบ้านลมทุ่มมั่งอะไรต่ออะไรมั่งเพราะเราอยู่นอกๆไม่เหมือนคนในกรุงเทพเรา ก็เลยรู้สึกจะไปอยู่ที่กรุงเทพได้ประมาณ8 ปี
อืม
8 ปีแล้วรู้สึกเริ่มจะเบื่อกรุงเทพแล้ว
ใช้ชีวิตทหาร 8 ปี
เลยขอ